ในส่วนของผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การเตรียมตัวและการดูแลผู้ป่วยนะฮะหลังการรักษามะเร็งต่อมลูกหมาก คือผมจะพูดเกี่ยวกับ ปัญหาที่ เรารักษาคนไข้แล้วก็เจอบ่อยๆให้พวก ท่านเข้าใจ จะอาจจะไม่ได้ลงไปทางวิชาการลึกซึ้งมากเพราะว่า อาจารย์ท่านอื่นก็ได้พูดเกี่ยวกับวิชาการแสดงรูปการผ่าตัดอะไรเยอะแยะไปแล้วผมคงจะไม่ได้พูดซ้ำเพื่อจะกระชับเวลามากขึ้น ก็จะเอาแต่ หลักๆที่เป็นปัญหาสำหรับพวกท่านที่เวลามาเจอแพทย์แล้วเนี่ยมักจะมีคำถามว่าอย่างนี้จะต้องทำยังไงอย่างนั้นจะต้องทำยังไงนะครับ ก็อันแรกก็คือ ท่านจะต้องโดนแนะนำจากแพทย์ที่รักษาถ้าแพทย์ที่รักษาสงสัยว่าท่านอาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากขั้นตอนแรกก็คือ ต้องโดนตัดตรวจชิ้นเนื้อใช่ไหมครับอย่างที่อาจารย์ท่านอื่นพูดถึงก็คือจะต้องเอาเนื้อมาพิสูจน์ก่อนว่าเป็นมะเร็งจริงจึงจะบอกได้ว่าท่านเป็นมะเร็งไม่งั้นก็บอกไม่ได้ บอกไม่ได้อันนี้เป็นขั้นแรกเลยที่จะต้องผ่านตรงนี้ก่อนทุกคนจะต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อนทุกคน นะครับจึงจะบอกได้ว่าท่านเป็นมะเร็งก็คือตัดตรวจชิ้นเนื้อก่อนก็โดยที่ เมื่อกี้นี้อาจารย์สุเทพก็ฉายสไลด์ให้ดูแล้วว่าจะต้องตัดตรวจชิ้นเนื้อทางทวารหนักนะครับเราก็จะมีเครื่องมือมีอะไรผมก็จะไม่ฉายซ้ำนะฮะ อันแรกคือต้องทำใจนะฮะท่านต้องทำใจก่อนว่าการตัดตรวจชิ้นเนื้อเนี่ย อาจจะมีอาการเจ็บอยู่บ้างเพราะว่าโดยปกติแล้วเราจะไม่ได้ทำวางยาสลบเพราะว่ามันไม่จำเป็นเราจะฉีดยาชาเฉพาะที่ จะได้กลับบ้านได้เลยนะครับ แต่การฉีดยาชาเฉพาะที่นี่มันก็อาจจะเจ็บบ้างนะครับไม่ได้ว่าไม่รู้สึกตัวเลยหรือว่าอะไร แต่มันจะไม่เจ็บมากเท่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ คนไข้จะทนไหวนะฮะอาจจะ มีสะดุ้งอะไรที่สักนิดหนึ่งนะฮะ ก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะฮะ ทำใจอันที่สองก็คือ เวลามาฟังผลชิ้นเนื้อแล้วเนี่ยถ้าแพทย์บอกว่าท่านเป็นมะเร็งก็อย่าตกใจ คือยังไงถ้ามันเป็นก็คงต้องเป็น ใช่ไหมฮะมันเลี่ยงไม่ได้อะคือถ้าเป็นก็ต้องเป็นถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็น จะบอกว่าตัดตัวแล้วเป็นแล้วมาบอกว่าไม่เป็นก็ไม่ได้เพราะนั้นท่านว่าเป็นก็คือเป็นก็ต้องรักษาก็แค่นั้นเองนะฮะก็ทำใจ อันที่สองคือปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ทุกขั้นตอนคือเวลาจะตัดตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยก็จะมีคนมาบอกว่าจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้สวนล้างอะไร ที่สำคัญคือเรื่องการทานยาฆ่าเชื้อ บางคนไข้บางคนลืม พอลืมมันจะปัญหาว่าหมอก็ไม่รู้ว่าท่านลืมเข้าใจไหมฮะก็ทำไปก็คิดว่าท่านกินมาแล้ว หรือหลังทำเสร็จจะต้องมีกินยาท่านก็ลืมอีกซึ่งหมอก็ไม่รู้ว่าท่านลืมเข้าใจไหมฮะก็คือต่างคนต่างไม่รู้ ตรงนี้ต้องเน้นตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามีหลายคนลืมทานยามาแล้วก็ปรากฏว่าไปติดเชื้อที่บ้าน แล้วต้องมานอนโรงพยาบาล เพราะว่าตัดตรวจชิ้นเนื้อนี่มันเข้าทางทวารหนักมันอาจจะมีเชื้อโรคเข้าไปเราถึงให้ยาไง แต่ถ้าท่านลืมเราก็ไม่รู้อย่างที่บอกใช่ไหมก็ต้องเน้นตรงจุดนี้ว่าอย่าลืมกินยาแต่ว่าถ้าลืมจริงๆแล้วมีปัญหาเราก็แก้ไขได้นะแต่ว่าจะเสียเวลานิดนึงอาจจะต้องมานอนโรงพยาบาล ให้ยาฉีดนะฮะ หลังการตรวจชิ้นเนื้อก็จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะเป็นเลือดมีไข้สูงหรือปัสสาวะไม่ออกสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยแพทย์เขาจะแนะนำก่อนแล้ว นะฮะ ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องมาโรงพยาบาลแต่ที่อยากจะเน้นที่เมื่อกี้ผมพูดไปอันที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องการติดเชื้อหลังการตัดตรวจชิ้นเนื้อ พวกนี้ก็จะมีไข้สูงบางทีก็มีหนาวสั่น นะครับกินอาหารไม่ได้ปวดเมื่อยตามตัว เรียกว่าแย่แล้วล่ะเรารู้สึกว่าไม่ปกติแล้วรู้สึกไม่ไหวแล้วให้มาโรงพยาบาลเลยอย่าไปรักษาตัวเอง อันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามันติดเชื้อเข้ากระแสเลือดนะฮะก็มานอนโรงพยาบาลแล้วก็ให้ยาแต่ยากินจะไม่พอนะต้องฉีดยา อันนี้อยากเก็บเอาไว้ส่วน ปัสสาวะเป็นเลือดเล็กๆน้อยๆปัสสาวะขาดมีริ่มเลือดอันนี้ไม่เป็นไร มันเป็นหลังการตัดตัวชิ้นเนื้อธรรมดาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก็ไม่ต้องตกใจกินน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อีกอันหนึ่งที่คนไข้มักจะกลัวก็คืออาจจะต้องโดนตัดตรวจชิ้นเนื้อซ้ำ2 3 4 ครั้งทำไมฮะ คือการตัดตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยมันเหมือนกับการสุ่ม เหมือนกับเรายิงเป้า ถ้ายิงโดนก็โดนถ้ายิงไม่โดนก็ไม่โดนใช่ไหมฮะบางครั้งแรกอาจจะยิงไม่โดนก็คือตัดตรวจไปตรงจุดที่มันไม่ใช่เป็นมะเร็ง ก็บอกว่าไม่เป็นแต่ว่าไม่ใช่ไม่เป็นคือเราตัดไม่โดนมันหรือว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ตัดตรวจชิ้นเนื้อยาก คือเข็มมันอาจจะสอดไม่ถึง ในครั้งแรกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีครั้งที่2ครั้งที่3หรือครั้งที่4ซึ่งแพทย์ก็จะบอกท่านเองว่า จะต้องตัดบางคนส่วนใหญ่จะเจอคนไข้จะบอกอ้าวทำไมตรวจคราวที่แล้วตัดไปแล้วมันต้องมาตัดอีกอะ เจ็บครั้งเดียวแล้วจะเจ็บอีก2ครั้ง คือเราก็ไม่อยากทำอย่างนั้นหรอก แต่บางทีมันจำเป็นเนื่องจากว่าครั้งแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะไม่โดนหรืออะไรแล้วแต่ปัจจัยนะฮะก็อาจจะมี ครั้งที่2ครั้งที่3ซึ่งถ้าแพทย์แนะนำให้2 3 4หรืออะไรเนี่ย ก็ยอมเถอะเพราะว่าแพทย์เองเขาพิจารณาแล้วว่าบางทีมันมีความจำเป็นจริงๆก็คือ ค่าในเลือดอาจจะยังไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโดน 2-3 ครั้งนะฮะก็ต้องยอมหน่อยนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแล้วตัดครั้งแรกแล้วไม่เจอมันก็ล่าช้าไป ครั้งที่2มาโดนก็ยังดีนะบางทีตั้ง4ครั้งอะไรเงี้ยกว่าจะเจอก็ยังดีกว่าไม่เจอ นะครับ คราวนี้เรื่องการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดเนี่ยอย่างที่อาจารย์สุเทพเมื่อกี้ฉายภาพเยอะแยะเลยนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่การผ่าตัดเปิดแล้วก็ใช้กล้องส่องเข้าไปนะฮะอันนี้ถือเป็นการผ่าตัดใหญ่นะหมายความว่าเตรียมตัวเหมือนการผ่าตัดใหญ่ทุกประการมีการเจาะเลือดตรวจเช็คร่างกายถ้าไม่ผ่านนี่ผ่าไม่ได้สมมติว่า หมอทางอายุรกรรมบอกท่านว่าเนี่ยท่านเป็นโรคหัวใจอย่างรุนแรงอันนี้สมมตินะหรือโรคปอดอย่างรุนแรงไม่สามารถจะดมยาสลบได้เลยอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะฮะหมายถึงว่าเป็นมาก อันนั้นหมอก็ทำให้ไม่ได้นะ ทำให้ไม่ได้ต้องผ่านขบวนการตรงนี้ก่อนทีนี้บางคนอาจจะถามเอ๊ะทำไมยุ่งยากจังเพราะว่าส่วนใหญ่โรคอันนี้จะเป็นในโรคคนสูงอายุซึ่งจะมีเบาหวานความดันโรคหัวใจใช่ไหมฮะ โรคปอดอะไรเงี้ยถ้าร่างกายสภาพไม่พร้อมนี่เอามาผ่าตัดแล้วเป็นอันตรายอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเช่นฉายรังสีหรือฝังแร่อย่างที่อาจารย์สุเทพฉายสไลด์เมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมฮะ ก็ต้องเลี่ยงกันไปเพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็นการผ่าตัดใหญ่นะเรามีความจำเป็นต้อง ตรวจร่างกายให้ละเอียด เพื่อเตรียมพร้อมในการผ่าตัดเพื่อความปลอดภัยของพวกท่านนะครับ จะอยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อันนี้ขึ้นอยู่กับ การระหว่างการทำผ่าตัดนี้มีอุปสรรคอะไรไหมง่ายยากก้อนใหญ่ก้อนเล็ก staging คือ ระยะความรุนแรงของโรคของท่านอยู่ในระดับไหนถ้าเป็นต้นๆก็ผ่าง่ายหน่อยถ้าเป็นเยอะก็ผ่ายากเพราะมันก้อนใหญ่อะไรอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กันโดยทั่วไปก็ อยู่โรงพยาบาลก็ประมาณนี้นะฮะ อันสุดท้ายที่มีปัญหาตอนนี้ก็คือค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่าย คือ ที่เมื่อกี้นี้บอกว่าผ่าตัดแบบเปิดกับแบบเจาะเนี่ย ค่าใช้จ่ายจะไม่เท่ากันเนื่องจากการผ่าตัดแบบเจาะจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษเพิ่มขึ้น ซึ่งขณะนี้เนี่ยกรมบัญชีกลางเองเนี่ยก็ยังไม่ให้เบิกหมดคือไม่ได้เป็นที่เราเนี่ยอยากจะให้เบิกให้หมดทุกอย่าง จะได้คนไข้ไม่ต้องจ่ายเลยฟรีหมด แต่รัฐบาลเองเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องงบประมาณ คือไม่ใช่เราไม่อยากแต่เขาไม่มีเงินให้ <laughs> คือเราเคยทำเรื่องไปหลายครั้งแล้วรัฐบาลเองก็มาประเมินการรักษาบอกว่า ถ้าให้อย่างเงี้ยอาจจะสิ้นเปลืองมากคือรัฐบาลตอนเนี้ยณขณะนี้ยังไม่ไหว แต่ในอนาคตอาจจะไหวแต่ณปัจจุบันเนี้ยถ้าจ่ายให้หมดก็แย่เหมือนกันนะเพราะว่าเงินในคลังมันก็ต้องไปใช้อย่างอื่นด้วยเราก็เห็นใจนะฮะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี้ยถ้าผ่าตัดแบบเปิดเนี่ย แล้วคนที่มีสิทธิ์เบิกได้เนี่ย ก็จะไม่มีต้องเสียเพิ่ม แต่ถ้าท่านเลือกแบบเจาะ นะฮะจะต้องเสียส่วนเกินของเครื่องมือพิเศษเนี่ย เพิ่มเติมในส่วนที่เบิกไม่ได้อันนี้ท่านต้องทำความเข้าใจกับแพทย์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวทำผ่าตัดเสร็จแล้วก็มาบอกอ้าว ผมเบิกได้ทำไมผมต้องมาจ่ายด้วยอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนเกินที่แบบเจาะ ต้องเข้าใจตรงนี้แบบเจาะซึ่ง ท่านต้องคุยกับแพทย์ที่รักษาว่าส่วนเกินมันประมาณเท่าไหร่ถ้าโดยทั่วไปโรงพยาบาลรัฐบาลก็ส่วนเกินนี้ก็สักประมาณ10,000 20,000อะไรอย่างเงี้ยต้องถามราคาด้วยนะไม่ได้บอกส่วนเกินคิดว่า500อย่างเงี้ยแล้วพอจ่ายหมื่นก็ไม่ happy อันนี้ก็จะเจอปัญหาตรงนี้คุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะฮะว่าส่วนเกินเราต้องจ่ายเท่าไหร่นะฮะแต่ก็คงไม่เยอะมากนะฮะเพราะว่าถ้าในโรงพยาบาลรัฐบาลก็จะส่วนเกินนี้ก็จะประมาณสักหมื่นหรือ20,000ประมาณนี้แล้วที่เหลือก็เบิกได้นะครับ ก็เคลียร์ตรงจุดนี้ให้ดีกันนิดนึงนะจะได้สบายใจนะฮะ นี่มาดูเรื่องการเตรียมตัวหลังผ่าตัดหมายความว่าหลังจากที่อาจารย์สุเทพฉายสไลด์แล้วผ่าแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ บางท่านอาจจะต้องนำสายสวนกับปัสสาวะกลับบ้าน ในบางรายนะฮะถ้าแพทย์บอกว่า ยังเอาสายออกไม่ได้เพราะว่ายังไม่พร้อมเพราะว่าถ้าเอาสายออกแล้วอาจจะรั่วปัสสาวะอาจจะรั่วท่านไม่ต้องกังวล เอาสายกลับบ้านไปเปิดปิดมันไม่ยาก เดี๋ยวมีพยาบาลสอนให้ ถือกลับไปแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดแพทย์จะนัดกลับมาเอาสายออกท่านก็ถือกลับไปก็ถือกลับไปนะฮะ ปัญหาหลังการผ่าตัดที่เราเจอบ่อยๆก็อย่างที่อาจารย์สุเทพพูดไว้แล้วก็คือกั้นปัสสาวะไม่อยู่กับอวัยวะเพศไม่แข็งตัว ไก่กั้นปัสสาวะไม่อยู่นี่ในอาจจะเป็นในช่วงแรกนะฮะอาจจะเดือน2เดือน3เดือนอันนี้ก็แล้วแต่ปัจจัยอย่างที่อาจารย์สุเทพพูดหลายอย่างผมจะไม่พูดซ้ำมีอันนึงที่อยากจะเตรียมตัวให้คือหลังผ่าตัดเนี่ยท่านเตรียมไปซื้อแพมเพิร์สได้เลย นะไปเตรียมไปแพมเพิร์สไว้ในช่วงแรกได้เลยท่านต้องนุ่งแพมเพิร์สนะฮะอย่าตกใจการนุ่งแพมเพิร์สไม่ได้เป็นเรื่องแปลก ฝรั่งเองเขาก็ต้องนุ่งหลังผ่าตัดใหม่ๆอาจจะสัก2อาทิตย์เดือนหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องนุ่งละ นะก็ให้ชินกับแพมเพิร์สซะมีนะขายตามท้องตลาดเยอะแยะไม่ต้องไปซื้อยี่ห้อดีเอาธรรมดา ที่มันซับน้ำได้ มันจะไม่ได้ว่าไหลตลอดเวลาแต่มันจะ มีซึมออกมาบ้างท่านจะไม่สบายตัวถ้าไม่มีแพมเพิร์สนะฮะไปซื้อมาได้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะหาเองส่วนอวัยวะเพศไม่แข็งตัวนี่จะเจอบ่อยนิดนึงเพราะว่า เส้นประสาทของการคุมการแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ยมันอยู่แถวๆนั้นเวลาเราไปผ่าตัดนะมันมักจะไปกระทบโดนมัน ท่านต้องทำใจแล้วคุยกับแพทย์ให้ดีก่อนนะอันนี้ก็เกิดปัญหาหลายอย่างเหมือนกันบอกว่า ทีแรกไม่ได้คุยกับแพทย์ไว้ก่อนก็สมรรถภาพทางเพศดีแต่หลังผ่าตัดแล้วมันหายไปก็ ไม่ happy นะฮะต้องคุยกันนิดนึงกับแพทย์ก่อนแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดภาวะอันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีทางแก้ไขเหมือนกันนะมียาฉีดยาทานยาอะไรที่จะ ทำให้มีสมรรถภาพทางเพศเหมือนเดิมเพื่อคุณภาพชีวิตใกล้เคียงกว่าเดิมนะฮะแต่อย่าไปหวังว่ามันจะได้ดีเหมือนกับก่อนผ่าตัด หรือหายขาดบางทีไม่ได้คือเราต้องยอมว่าเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่เข้าใจไหมคือโรคหายแต่สมรรถภาพทางเพศ หายไปหน่อยหนึ่งก็ยังดีกว่า โรคลุกลาม นะฮะเราก็ต้องยอมแลกกัน <laughs> ชั่งใจแลกกันนะฮะอันนี้ก็ให้รู้ไว้ก่อนเท่านั้นเองนะฮะให้รู้ไว้ก่อนว่า อันที่สามนี่ฟังผลชิ้นเนื้อนี่สำคัญมากหลังผ่าตัดนี่แพทย์จะนัดมาท่านมาฟังผลชิ้นเนื้อเพราะว่าจะเอาเนื้อที่ผ่าตัดเนี่ยไปส่งตรวจ ทาง พยาธิวิทยาให้ละเอียดว่า ตรงนี้เนี่ย มะเร็งของท่านเนี่ยได้ลุกลามไปถึงไหนหรือยัง เพราะดูจากตาเปล่าดูไม่ออก ต้องดูจากทางพยาธิวิทยาดูจากทางกล้องจุลทรรศน์เอาไปมีการย้อมเนื้อมีการอะไรนี้ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดที่จะบอกพวกท่านว่าท่านอยู่ในระยะใดของโรค อย่างแท้จริง นะอันนี้แน่นอนก่อนผ่าตัดยังไม่รู้อันนี้จะรู้แน่ อันนี้แม่นที่สุดแล้ว นะว่าท่านใจเย็นฟังผลชิ้นเนื้อจากแพทย์นี่ตรงนี้สำคัญที่สุด แล้วแพทย์ก็จะบอกท่านว่าแค่นี้พอละไม่ต้องรักษาเพิ่ม หรือจะต้องมีการรักษาเพิ่มเติม เพราะ ดูจากตรงนี้แหละ นะดูจากตรงนี้นะแล้วท่านจะบอกเอ๊ะแล้วทำไมตอนก่อนแรกนี่ไม่เห็นบอกเลย ก่อนผ่าตัดไม่ทราบ รู้คร่าวๆจะมารู้ตอนจริงต้องตอนหลังส่งชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วอันนี้รู้แน่นอนว่าท่านอยู่ในระยะใดของโรค1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ นะฟังแพทย์ให้ดีว่าท่านอยู่ในระยะใดหลังจากผ่าตัดหลังผ่าตัดแล้วนะฮะอันนี้สำคัญมากห้ามผ่าตัดแล้วหายไปเลยนะ <laughs> ต้องหมอเขาจะนัดกลับมาฟังผลชิ้นเนื้อต้องมาอันนี้สำคัญหลังจากนั้นก็อาจจะมีการรักษาเพิ่มเติมอย่างที่อาจารย์ ท่านอื่นเขาพูดไปแล้วมีตั้งแต่ ฉีดยาทานยาฉายรังสีตัดลูกอัณฑะออก คืออันนี้ถ้าเป็นโรคที่เบื้องต้นเนี่ย ไม่ต้องการรักษาเพิ่มเติมส่วนใหญ่ติดตามผลเฉยๆแต่ถ้ามันเป็นระยะ2 3 4อะไรเนี่ยอาจจะมีการเพิ่ม ท่านต้องเตรียมใจไว้นิดนึงว่าเอ๊ะทำไมผ่าตัดแล้วต้องมีอะไรเนี่ยมันไม่พอ ต้องเพิ่มลงไปไม่งั้นผลการรักษาจะไม่ดี นะตั้งแต่ ยากินยาฉีดเดี๋ยวซึ่งแพทย์จะอธิบายให้ท่านฟังว่าทำไมนะฮะ หรือว่าต้องฉายรังสีด้วยบางคนนะหรือว่าต้องตัดลูกอัณฑะออกอันนี้ก็แล้วแต่กรณีไปนะท่านคุยกับแพทย์ผู้รักษาให้เข้าใจจริงๆว่าตรงนี้เนี่ย จะต้องทำอะไรเพราะอะไร นะฮะแล้วท่านก็จะเลือกวิธีมันมีวิธีการให้เลือกหลายอย่าง นี่ก็จะเป็นส่วนเพิ่มเติมซึ่งท่านต้อง เข้าใจตรงจุดนี้ไว้ก่อนนะฮะว่า อาจจะต้องเป็นภาระเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วถ้าโรคมันขยับไป ลุกลามไปหน่อยหนึ่งนะแต่ผลการรักษาส่วนใหญ่จะดี อันสุดท้ายก็คือการติดตามการรักษาซึ่งเมื่อกี้อาจารย์สุเทพก็ได้ฉายสไลด์ให้ดูแล้วว่า เนี่ย10 20 30 ปี25 ปีอะไรเนี่ยนะฮะ คือหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยบางที คนไข้ยังบอกเอ๊ะทำไมต้องนัดมาเรื่อยๆต้องนัดมาเพราะว่า เรื่องโรคมะเร็งเนี่ยทุกระบบอ่ะไม่เฉพาะเรื่องต่อมลูกหมากเนี่ยเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นมาอีกหลังจากที่เรารักษาไปแล้ว นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อรักษาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องนัดมา ตรวจเป็นประจำ พูดกันง่ายๆคือตลอดชีวิตอ่ะ เอาพูดกันง่ายๆตลอดชีวิตเราหรือไม่ก็ตลอดชีวิตแพทย์ ถ้าแพทย์เสียชีวิตไปก่อนก็ต้องเปลี่ยนหมอให้คนอื่น <laughs> คือแพทย์แก่ไปแล้วนะก็คือเรียกว่ากำลังจะพูดว่าติดตามกันไป ยาวอ่ะนะฮะทั้งคนไข้ทั้งหมอต้องไปไม่รู้ใครจะไปก่อน นะฮะ ก็เราไม่รู้ว่ามะเร็งเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นมานะอย่าเบื่ออย่าเบื่อที่พูดตรงนี้ว่าอย่าเบื่อบางคนบอกโอ้มาไม่เห็นมีอะไรเลยแพทย์ก็เจาะเลือดเสร็จแล้วบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือจริงๆแพทย์เขาดูละเอียดแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่มีอะไร ก็เลยบอกท่านบอกว่ามันไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์ของทุกท่านที่จะมาติดตามผลการรักษา เพราะว่าถ้าหายไปแล้วอยู่ๆ3-4 ปี5 ปี มันเกิดขึ้นมาแล้วมาตรงนั้นบางทีแก้ไขไม่ทันแล้วหมายถึงมันลุกลามนานถ้าเราลุกลามใหม่ๆแก้ได้พอลุกลามไปหลายๆปีแล้วเนี่ยบางทีมันแก้ไขไม่ได้หรือแก้ไขแล้วมันผลไม่ดี แต่ถ้าใหม่ๆมาเราหมอเขาเริ่มเอ้ยนี่เพิ่งเริ่มลุกลามปุ๊บเขาจะให้ยาให้รังสีให้อะไรก็แล้วแต่ตัดลูกตาอะไรเนี่ยมันเร็วไง ก็คุมโรคได้เร็วขึ้น นะครับก็ ให้ตรงนี้นิดหนึ่งส่วนของผมเองก็ ในขั้นนี้ก็ไม่มีอะไรถ้าจะมีอะไรก็เดี๋ยวมาซักถามกันหลังจากประชุมเสร็จหรือเจาะเลือดเสร็จอะไรก็ได้เดินเจอกันก็ถามกันได้นะครับครับขอบคุณครับ